สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต ในการบันทึกครั้งนี้นะครับผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมครับ ให้กับผู้ที่ ได้พบเจอผู้ที่ติดตาม ได้ชมได้ฟัง เรื่องที่จะนำมาเล่าอาจจะก่อนอื่นนิดนึงฮะขอย้ำหรือขอบอกไว้แต่ต้นๆก่อนครับว่า ตัวผมเองเนี่ยอยู่กับครอบครัว ไม่ได้มีสำนักปฏิบัตินะ และก็ไม่ได้เป็นการแสดงโอวาทอะไรนะครับและก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ใดๆนะ ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไปอย่างนี้นะครับ เรื่องที่จะนำมาเล่าอีกนิดนึงครับ ขอบอกที่มาแหล่งที่มาที่ผมนำมาเผยแผ่นำมาพูดนำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย คือนำมาจากพ่อแม่ผู้สร้างชีวิต แบบเต็มรูปแบบ เรื่องราวของการเล่าสู่กันฟัง ใน การถ่ายทำครั้งนี้ ผมคาดว่านะเป็นการคาดว่าจะถ่ายทำด้วยกันหลายตอน ตั้งมากกว่า 1 ตอนขึ้นไปครับเดี๋ยวผมจะระบุไว้ว่าเป็นตอนที่1ที่2ที่3นะ เป็นเรื่องราวของภาพรวม ของเรื่องราวแห่งชีวิต แล้วก็มีเส้นทางหรือว่ามีเส้นทางมีทางแห่งการเล่าเรื่องเนี่ย เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า และอาจจะมีเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกัน ผมพูด เท้าความ หรือพูดย้อนลงไปตั้งแต่สมัยยังไม่มีมนุษย์ ตอนที่ไม่มีมนุษย์อยู่บนภพโลกเราเลยนะ ว่ามนุษย์เราเนี่ย เริ่มต้นมาจากยังไง นะครับ สมัยที่ยังไม่มี มนุษย์ไม่มีพืชไม่มีสัตว์ ไม่มีพืชเนี่ยนะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งชีวิตทั้งหมดเลยนะ ผู้สร้างชีวิต ตั้งแต่เบื้องต้นเราที่เรียกว่าที่ผมเรียกว่าพ่อแม่ผู้อบรมผู้สั่งสอนผมหรือที่ผมบอกว่าผมเรียนรู้อยู่กับพ่อแม่ผู้สร้างชีวิตแบบเต็มรูปแบบ ตอนที่ยังไม่มีพืช ไม่มีพ่อแม่พืชไม่มีพ่อแม่สัตว์ไม่มีพ่อแม่มนุษย์ พบโลกหรือที่ออกไปกว้างสุด รอบ ขอบสายตาเราเนี่ย ก็มีเพียง ความว่างที่อยู่ต่อหน้าเรา และก็มี เขาเรียกถ้าเป็นภาษาปัจจุบันนี้ก็จะเรียกว่าโลกที่ไม่มีพืชไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ แล้วก็มี พระจันทร์พระอาทิตย์มี ดวงดาวต่างๆที่เราเรียกกันอยู่เนี่ยอยู่อย่างนั้น เรียกความเป็นอมตะ ทีนี้ ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ที่เราเรียกกันว่าพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆรวมทั้งโลกที่ยังไม่มีพ่อแม่พืชพ่อแม่สัตว์พ่อแม่มนุษย์ ก็เรียกว่าวัฏจักร ค่อยๆก่อกำเนิด ก่อกำเนิด ก่อกำเนิดเกิดขึ้นทีละอย่างทีละอย่าง เป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอน ตรงนี้ผมไม่สามารถเล่าแบบละเอียดได้นะต้องบุคคลที่เข้าถึงเรื่องราวของพ่อแม่จริงๆแล้วพ่อแม่ท่านจะสอนเอง ผมอาจจะพูดถ่ายเทแบบคร่าวๆ เพื่อฟังเป็นทาง พ่อแม่เบื้องต้นที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ยก็ ค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆผสมผสมผสาน ผสม กันแล้วก่อกำเนิด เกิด เรียกว่าเกิดอะไรฮะทีนี้เกิดภพโลกที่ภพโลกเราเนี่ย เป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ป ผมพูดแบบง่ายๆเลยก็เริ่มค่อยๆสร้างเรียกความชื้น สู่ พืชที่ขนาดที่เล็กมากที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็เริ่มค่อยๆเป็นพืชที่มีขนาดเติบโตขึ้น ในระหว่างที่พืช มีชีวิตแล้วเนี่ย พืชเริ่มมีชีวิตแล้วเนี่ย ก็หมายความว่า ถูกสร้างชีวิต อีกหนึ่งขั้นตอน จะมีขนาดเล็กแล้วค่อยมีขนาดโตถึงโตใหญ่สุด ในขณะที่พืชก็เริ่ม มีการผสมพันธุ์ จากพ่อแม่เบื้องต้นสร้างพืชขึ้นมา พ่อแม่พืชก็เริ่มสร้างชั้นของพ่อแม่พืชด้วย บวกกับพ่อแม่ชั้นเบื้องต้นโอบอุ้มดูแล ครับถ้าใครเข้าใจตรงนี้นะฮะ เหมือนพ่อแม่ชั้นเบื้องต้น ที่เรียกว่า ดินว่าหิน เหล็กตะกั่วทองแดงน้ำมันแก๊สก๊าซน้ำ ร้อนเย็น สิ่งต่างๆที่นึกภาพนะถ้ายังไม่มีพ่อแม่มนุษย์พ่อแม่สัตว์มีแต่พ่อแม่พืชแล้วก็ ที่ผมเล่าตั้งแต่เบื้องต้น พ่อแม่พืชก็เริ่ม เรียกว่าเริ่มผสมพันธุ์ เหมือนมนุษย์เนี่ยถ้าเทียบนะครับมนุษย์ผู้หญิงผู้ชายผสมก็จะเกิด คนใหม่ขึ้นมาที่มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกัน พ่อแม่พืชก็เช่นกันผสมกันก็เริ่มมีพืชใหม่ๆเกิดขึ้น เรียกว่าก่อกำเนิดชีวิต และก็มีพ่อแม่เบื้องต้นคอยอบอุ้มคอยดูแลเลี้ยงดู จนพืชมีขนาดใหญ่ ใหญ่มหึมาครับพืชสมัยตอนที่ยังไม่มีมนุษย์เนี่ย ใหญ่มากครับตอนเรียกว่าตอนต้นยุคตอนต้นยุคแห่งการกำเนิดชีวิต แต่ที่ผมพูดนี้ยัง พ่อแม่สัตว์พ่อแม่มนุษย์ยังไม่เกิดนะครับ เรื่องที่ผมเล่าตรงณตรงนี้ พ่อแม่ พืชเนี่ยครับ เดี๋ยว กว่าจะมีพ่อแม่พืชได้เนี่ย ใช้เวลาหลายร้อยล้านปี คนฟังให้ดีนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวชีวิตที่ผมจะเล่าไปสู่ข้างหน้า นี่คือความยาก กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยผมพูดไปเนี่ยตรงนี้ นับครับว่าผมให้ความหมายนับว่าเป็นร้อยปีร้อยล้านปี กว่าจะมีพ่อแม่พืชได้ พ่อแม่พืช ถูกพ่อแม่ธาตุและพ่อแม่ว่างเบื้องต้นเนี่ยผมเรียกท่านว่าพ่อว่างและแม่ธาตุเบื้องต้นเนี่ย ที่ท่านโอบอุ้มดูแลตั้งแต่เบื้องต้นอย่างสิ้นสุดเนี่ยกว่าจะสร้างพ่อแม่พืชขึ้นมาได้ใช้เวลาเป็นร้อยล้านปี ทีนี้พอมาสู่ชั้นพ่อแม่พืช พวกนักที่ผสมพันธุ์หรือพวกที่อยู่กับพืชเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าเพศของพืชว่าเพศหญิงเพศชายเนี่ยเขาจะรู้ดีถ้าใครอยากรู้ไปตามดูกับพวกนักวิจัยเกี่ยวกับพันธุ์พืช ที่เก่งๆว่านี่เพศหญิงเพศชาย เขาผสมกันยังไง แต่ว่าการผสมก็จะมีหลายรูปแบบหลายลีลาหลายสเต็ปนะฮะ <laughs> พอมาสู่ชั้นพ่อแม่พืชเนี่ยพ่อแม่พืชสร้างกว่าจะเต็มรูปแบบนะ ใช้เวลาอีก หลายผมบอกเป็นร้อยล้านปีมัน ครับบวกรวมเนี่ยผมว่ากว่าจะเป็นเห็นไหมฮะกว่าจะมาถึงมนุษย์นี่นะว่ากี่ร้อยล้านปีผมไม่ได้พูดว่า ต้อง เท่านั้นเป๊ะเท่านี้เป๊ะคือคำว่าประมาณแต่ว่าเป็นร้อยล้านปี100 ล้านปี ส่วนพ่อแม่พืชสร้างอีก100 ล้านปีผมให้ความหมายอาจจะไม่ตรงนะแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์นี้ ตั้งแต่พ่อแม่พืชชั้นเล็กๆจนชั้นใหญ่สุดจนเรียกว่ามีพืชอุดมสมบูรณ์เรียกว่าพ่อแม่พืชอุดมสมบูรณ์กัน แบบเต็มพิกัด ก็ใช้เวลาเป็น ร้อยล้านปี เห็นไหมครับ ทีนี้ พอเกิดความอุดมสมบูรณ์ในระหว่างชั้นพ่อแม่พืช แล้วก็พ่อว่างแล้วก็แม่ธาตุ ที่ท่านโอบอุ้มดูแลพ่อแม่พืชอยู่ เมื่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ใน ชั้นพ่อแม่พืช ชั้นพ่อแม่สัตว์ จะเริ่ม ก่อกำเนิดเกิดขึ้น โดยถูก สร้างชีวิตจากพ่อแม่ว่าง ที่อยู่ข้างหน้าเราอบอุ้มเรานี่แล้วก็พ่อแม่ธาตุ ผมจะเรียกท่านว่าพ่อว่างและแม่ธาตุแล้วกันนะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆว่างก็คือว่างทั้งหมดธาตุก็คือสิ่งที่มองเห็นทั้งหมด นี่นะครับ พ่อแม่พ่อว่างและแม่ธาตุพ่อแม่พืช ค่อยๆร่วมกันสร้าง พ่อแม่สัตว์ ก็เริ่มจากสัตว์เล็กๆอีกเหมือนกันครับที่ ถ้าผมให้ความหมายพูดเป็นภาษาแบบเชิงเข้าใจง่ายๆหน่อยก็เหมือนบางคนพูดอาจจะเป็นแบคทีเรีย หรือบางคนก็อาจจะพูดว่าเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ คือให้ความหมายเพื่อจะเข้าใจง่ายๆนะ เริ่มเคลื่อนไหวได้ อย่างผมยกตัวอย่างว่าต้นไม้นะฮะ เกิดขึ้นตรงไหนแล้วก็ตั้งอยู่ตรงนั้นพัดเคลื่อนไหวโดยการแกว่งไปมาแกว่งมาไม่สามารถที่จะเดินจากอยู่จากตรงนี้แล้วเคลื่อนย้ายตัวเองไปสู่ตรงนู้นได้ เห็นไหมครับ พอมาสู่จะสู่การกำเนิดชั้นพ่อแม่สัตว์เรียกว่าแบคทีเรียที่มีการเคลื่อนย้ายที่มองไม่เห็นตัวตนเนี่ยบางท่านอาจจะนักวิจัยหรือ ผู้ที่ ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ จะมีกล้องจุลทรรศน์ที่มองเห็นไม่มีตัวตนเห็นแต่ว่าเคลื่อนไหวไปได้ เคลื่อนไหวไปได้ มองไม่เห็นว่าเป็นลักษณะแบบใดโดยแน่นอน ก็ค่อยๆก่อกำเนิดนี่ ความชื้นนี่ก็ใช่นะครับผมอานุภาพชื้น น้ำอะไรเนี่ยผมบอกตั้งแต่พ่อว่างแม่ธาตุเริ่มต้นแล้วนะ ก็ก่อกำเนิดขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นชีวิตเล็กๆเล็กๆก็ค่อยๆพัฒนาฮะพอเริ่มพัฒนาก็เริ่มมีชีวิตผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดแบบมองเห็นด้วยตาเปล่าเราอาจจะมองเห็นว่าแมลงหวี่แมลงวัน แมลงหวี่ตัวเล็กๆหรือว่าเล็กกว่านั้นเนี่ยสัตว์ที่มีขนาดเล็กๆค่อยเกิดกำเนิดเป็นชีวิตขึ้นมา ก็ ถูกพ่อแม่ พืชและพ่อ ว่างและแม่ธาตุที่เบื้องต้น ที่เลี้ยงหล่อเลี้ยงชีวิตอยู่ แล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวไปมาจากเคลื่อนที่ได้ จากต้นไม้เนี่ยเคลื่อนไหวโดยการ แกว่งไปแกว่งมา พลิ้วไปพลิ้วมา ส่วนพ่อแม่สัตว์นี่เริ่มเคลื่อนที่ได้ จากตรงนี้ไปตรงนี้ได้ ก็ค่อยๆมีการเรียกว่าพัฒนา มีการผสมกัน มีการเจริญเรียกว่าเจริญ ไปในข้างหน้า สู่เรียกว่า ยุคแห่งสัตว์แบบเต็มรูปแบบ ตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่นะตั้งแต่เรียกว่าเล็กจนถึงตั้งแต่แบคทีเรียพูดแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย สู่จุด ใหญ่ๆเลยก็ ถ้าพูดก็ กลุ่มของไดโนเสาร์ สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ ตอนนี้ครับ ยุคนี้ยังไม่มียุคมนุษย์เขาเรียกว่ายังไม่ยุคมนุษย์ยังไม่เกิด มนุษย์เนี่ยยังไม่เกิดนะครับที่ผมเล่ามาถึงตรงนี้ กว่าจะ พ่อแม่สัตว์กว่าจะผสมกัน จนเต็มรูปแบบ ก็ใช้เวลาอีก เป็นร้อยล้านเป็นร้อยล้านปีแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมบอกเลยมากกว่า100 ล้านปีแต่ผมพูดว่าเอายกตัวอย่างว่า100 ล้าน พ่อว่างแม่ธาตุเบื้องต้น100 ล้านปีสร้างพ่อแม่พืช พ่อแม่พืช ชั้นพ่อแม่พืชผสมรวมสร้างชีวิตกว่าจะมาสู่พ่อแม่สัตว์อีก100 ล้านปี ไม่ได้เป็นความเที่ยงนะที่ผมบอกเนี่ยผมยกตัวอย่างเพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆต่อมาพ่อแม่สัตว์สร้างชีวิตแบบเต็มรูปแบบอีก100 ล้านปี ท่านคิดว่า300 ล้านปีจะขนาดไหน <laughs> กว่าจะมาสู่ชั้นมนุษย์เนี่ยนะ นี่ที่เขาบอกว่า มนุษย์ยาก ยิ่งในการเกิด ไม่ใช่มาจากกว่าจะมาจากเมืองนรกมาเกิดนี่ไม่ใช่อันนี้เรื่องง่ายๆครับเรื่องจิ๊บๆนะ ที่เขาบอกว่ายากจริงๆยากจากการมาเกิดเป็นมนุษย์นี่คือเป็นมาแบบนี้ เดี๋ยวหลายคนฟังผมสงสัยไอ้นี่ชอบมโนภาพหรือนึกขึ้นมาเองนะ ผมบอกได้เลยว่าพ่อแม่ผู้สร้างชีวิตแบบเต็มรูปแบบท่านสอนผมนะ มีคนพูดผมออกไปนอกเรื่องนิดนึงเนี่ย มีคนพูด นะฮะผมเคยสงสัยคำพูดนี้ ว่า สมัย คนยุโรปพูดว่า เฮ้ยมีพระพุทธเจ้า อันนี้มันเป็นคำพูดนะฮะ มีพระพุทธเจ้าสามารถคุยกับสัตว์ได้คุยกับต้นไม้ได้คุยกับดินคุยกับน้ำได้ ผมสงสัยคำนี้แล้วผมก็ อยากจะรู้ว่ามีอยู่จริง แต่ว่าการมนุษย์คุยกับสัตว์เนี่ยผมเคยได้ยินมาบ่อยมากว่าคุยกันได้ แต่เขาจะคุยกันแบบใดเนี่ย ผมว่า ในอดีตนะผมเคยสงสัยอย่างนี้แล้วผมก็ ทุกวันนี้ผมก็ได้คำตอบ แต่เดี๋ยวผมจะยังไม่อธิบาย300 ล้านปีโดยการประมาณนะ แต่ว่าไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับ พอ มาสู่ ชั้นพ่อแม่ มนุษย์ ชั้นพ่อแม่มนุษย์ ว่า พ่อแม่มนุษย์เนี่ยเป็นมากันยังไงเดี๋ยวผมจะจบ หรือ การถ่ายทำในตอนนี้ไว้ณตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ เล่า หรือบรรยายต่อ ในตอนถัดไปในตอนที่ต่อจากตอนนี้เป็นตอนที่2แล้วกันตอนนี้จะเป็นตอนแรกแล้วก็หากใครที่ติดตามผมที่เจอผมก็ลองไปฟังดูในตอนที่2เพื่อจะเป็นประโยชน์ นะครับ แล้วพบกันต่อฮะในตอนที่2ครับตอนนี้ขอจบไว้ในตรงนี้สวัสดีครับ